สวัสดีสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านครับเจอกับหนุ่มน้ำมนต์คนเป็นนาคนเดิมครับวันนี้ผมรีบมาทำวิดีโอสองคันนี้ให้เป็นตัว Toyota Hilux Revo หน้าปี สิบหก นั้นเพื่อนนะเป็น Smart Cab สองจุดสี่ J เกียร์ธรรมดามือหมุนนะแล้วที่สำคัญคือสองคันนี้ทำราคาพิเศษครับตอนนี้ราคาเหลืออยู่แค่ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเอาสำหรับคนที่รับได้นะครับเพราะว่าสองคันนี้มีแกะฝาหน้าและอีกคันหนึ่งมีมีโดนหน้ามาหน่อยนึงนะครับเดี๋ยวพาดูว่าคันไหนนะครับไปไปดูทั้งสองคันราคาเดียวกันนะครับเลขไมล์สองแสนกว่าทั้งคู่นะครับหกเก้า แปดสอง หกเก้าแปดสองคันนี้ สภาพตามที่เห็นเลยเพื่อน เอ๊ะ นะครับ น็อตมีแกะมานะเพื่อนนะ แกะฝาหน้าทำสีนะครับแต่ฝาเดิมนะครับมีโลโก้อยู่ ฝาเดิมนะครับคานเดิม คานเดิม นะครับคานเดิมๆเครื่องยนต์เดินนิ่งๆนะครับ นี่ อันนี้นะ ยางยังใช้ได้อีกยาวๆครับยังไม่ เท่าไหร่นะครับเนี่ย ครึ่งนิ้วนะครับครึ่งนิ้ว นะครึ่งนิ้วยางปียี่สิบเอ็ดแต่ยังใช้ได้อยู่นะครับ เนี่ยสภาพตามนี้ไม่มีโครงส้มนะครับจริงๆมันเป็นของโครงส้มมาแหละแต่เขาถอดออกนะครับอันนี้คือขายตามสภาพนี้เลย อ่ะเพื่อนดู คันนี้มีตำหนิก็คือ เบาะขาดนะครับอันนี้ไม่ได้ทำให้นะ กุญแจมีหนึ่งดอกมีแตกนิดนึงนะครับอันนี้ไปกัดเพิ่มได้เลยนะครับไปทำเพิ่มได้ แคบเปิดได้เก้าสิบองศา นะครับน็อตเดิมนะ อ่ะดูเลขไมล์เพื่อนดูเลขไมล์ เท่าไหร่ สองแสนหกหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดกิโลเมตรครับ แบบนี้เลยเกียร์เดินหน้าห้า speed นะ นะครับเดินห้า speed อันนี้เอาสำหรับคนที่งบพอดีกับคันนี้ก็จัดได้เลยเพื่อนนี่ นะครับ ตามนี้เลย นี่พื้นกระบะก็มีการใช้งานตามนี้นะ นะครับ ไม่ใช่ไม่มี liner เลยเพื่อนนะไม่มี liner นะก็ หาซื้อ liner ใส่ได้นะครับ อ่ะแล้วก็คันนี้ ตามนี้เลย ยางอะไรไม่มีนะครับตามสภาพ ขายตามสภาพนี้นะ เนี่ยก็ถือว่าโอเคนะเพื่อนนะสองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาท ซื้อสดไม่มีแวตสักบาทแล้วก็เสียค่าโอน สองพันเจ็ดร้อย ดูเอกสารครับ นี่ ปีหนึ่งหกนะครับปีหนึ่งหก คันนี้ยังลงเป็นเล่มแต่ว่าวันตอนที่ซื้อแล้วจะเป็นธรรมดานะครับ ธรรมดาก็คือใช้งานปกตินะครับเนี่ย สองจุดสี่ ร้อยสิบม้าดีเซลลำดับที่หนึ่งครับใครซื้อไปก็ได้เป็นลำดับที่สองนะนี่คันแรก คันที่สองครับเพื่อนๆคันที่สอง อ่ะมาดูกัน คันที่สองทะเบียนนี้นะครับห้าเจ็ดแปด ห้าเจ็ดแปดสองราคาเดียวกันเลย สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับคันนี้มีถอดฝาโปร่งหน้าทำสีฝาเดิม นะครับแล้วก็มีถอดคานหน้านะครับ คันนี้น่าจะมีอุบัติเหตุด้านหน้ามานะครับ แล้วก็ตัวพัดลมตัวบัง ตัวนี้มันมันยุ่ยนะอันนี้คือไม่ได้ทำให้นะเพื่อนนะ คือรับสภาพนี้ได้ก็คือเอาได้เลยนะครับ นี่ ตามนี้เลย นะครับ หรือว่าถ้าตัดสินใจได้ยังไงเดี๋ยวผมแจ้งอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวว่าทำให้ไม่ได้ไหมเพราะว่าตรงนั้นน่าจะไม่เท่าไหร่นะครับอ่ะ มาดูเลขไมล์กัน มาดูเลขไมล์กัน จริงๆคันนี้มีเจ้าของแล้วแต่ว่าพอยื่นไฟแนนซ์แล้วไฟแนนซ์ reject มานะครับก็เลย น่าจะหลุดนะเพื่อนนะน่าจะหลุดนะครับ เนี่ยโครงสร้างน็อตเดิมด้านข้าง นะครับเอาดูเลขไมล์กันเพื่อนเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ เท่าไหร่ สองแสน สองแสนเอ่อสองแสนสองแสนสองแสนสองหมื่นแปด พันสี่ร้อยสามกิโลเกียร์เดินหน้าห้า speed ครับ ตามนี้เลยภายใน คันนี้เบาะมียุ่ยเฉยแต่ยังไม่ขาด นะครับ ตามนี้เลยมีปรับสภาพสีให้ตามใบเคลม นะครับแล้วก็มีสปาให้นะครับ ยางคันนี้ก็เหลือๆเลยนะครับนี่ เหลือๆยางคันนี้น่าจะใหม่กว่าคันนั้นนะ เพราะดูดอกยางก็น่าจะ ปีใหม่กว่าเพื่อนๆนะครับ ปียี่สิบสี่ครับยาง ยางคันนี้ปียี่สิบสี่อ่ะ โอเค นะครับ ถ้าสนใจแจ้งได้เอาคนที่ซื้อได้นะไปถึงรับ สภาพเขาได้นะครับเนี่ย นะครับ ท้ายมีทำสีมาแล้วนะครับ หนึ่งรอบนะ หนึ่งรอบแต่ว่าอันนี้คือมีเก็บงานให้อีกนะครับ เนี่ยตามนี้เลยที่มีการเฉี่ยวชนนิดหน่อย อันนี้ก็ปรับสภาพสีให้ตามไปเคลมนะครับ ก็เป็นอีกสองคันที่เป็นตัวเลือกที่ใครรับได้นะเผื่อเอาไปขนไร่ขนมัน
มาได้ดีไหม
นะครับใช้งานได้ดีนะครับ ปีสิบหก
กำลังนั่ง
เครื่อง สองจุดสี่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ม้าดีเซลลำดับที่หนึ่ง
นะครับ
ก็เผื่อใคร มีงบไม่ถึง สองแสนห้าหมื่น ครับก็ สองแสน ต้นก็เอาสองคันนี้ไปใช้ได้นะครับคาดว่าลูกค้าน่าจะ ไม่ผ่านไฟแนนซ์เนาะเพื่อนๆผมก็เลยรีบ เอาเขามารีวิวให้เพื่อนๆเผื่อได้มีโอกาสนะครับ เอาไปใช้กันเนาะก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับ Smart Cab Revo นะครับสองคันที่ วันนี้นะครับได้ทำวิดีโอขึ้นมาเพื่อเป็นราคาพิเศษให้เพื่อนๆได้มีโอกาสได้เอารถกระบะ นะครับไปใช้งานกันที่บ้านอ่ะใครอยากได้โทรมาสำหรับที่นี้เพื่อนๆขอบคุณมากสวัสดีครับ